พร้อมนะครับ โจทย์มีทั้งหมด4ข้อด้วยกัน เราจะไม่เห็นโจทย์นะ เราต้องประจำกลุ่มก่อน เราจะเริ่มเห็น โจทย์จะเขียนอยู่ประมาณตรงนี้ปึ๊บนะครับ เริ่มกลุ่มที่1เป็นใครดีนะ
ไอ้น็อต
กลุ่มที่1นะครับ มี4ข้อถูกต้องปะ4ข้อก็ใช้ทีเดียวจบเลยไหมจะได้ไม่ต้องลบดีปะ แบ่ง4 4อ่ะ แบ่งครึ่งอ่ะ4 4 ครึ่งไปอีกจึ๊กจึ๊ก4
ไม่อยากอยู่กับติน
4นะ2อันนี้2นะครับ2แล้วอันนี้ก็3นะใหญ่ไปไหม อันนี้3นะครับแบ่งครึ่ง <laughs> เนี่ยจึ๊กๆนะครับเนี่ยได้อีกหลายกระดาน อันนี้4
นี่เหรอทิชชู่วะ
มันเล็กลงอ่ะ อันนี้ไงครึ่งไง
มึงเอาเงินซื้อกับทิชชู่อะ ไปซื้อ
อะไรนะ
เอาเงินซื้อน้ำมะเขือเทศ
เว้นไม่เขียนโจทย์ไง อันนี้ก็5แล้วก็ดานนั่นเนี่ย6 7 8 9 10 11มันได้มา11กลุ่มปะ
ฮะ
อีกกลุ่มอ่ะ กระดานนู้นอย่างละ2นะครับ
กลุ่มนี้ว่างคนหนึ่ง
1 2 3 4 5ไง6 7 8 9 10 11แบ่งครึ่งกระดานด้วยนะแล้วก็
มีแต่ตัวท็อป มีแต่ตัวท็อปนะเว้ย
จะเริ่มทำทีละกลุ่มนะครับ
เฮ้ยกลุ่มนี้ว่างคนหนึ่ง
ประจำที่เลยประจำที่เลยครับเดี๋ยวจะพร้อมกัน
ก็นี่ไงเครื่องหมายลบ
ไม่ได้ครับ
ว่างคนหนึ่งว่างคนหนึ่ง ไม่เป็นไรมา
มีอย่างนี้เอางี้ ให้ตัวช่วย1คน
อ่ะ
จับคู่บัดดี้กันได้ครับ2คนต่อกลุ่มมาช่วยกันทำ2คนต่อกลุ่มมาช่วยกันทำได้กรณีไม่มั่นใจนะครับ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ข้อที่1นะครับ ข้อที่1 integrate จงหาค่าของ integrate เอาอันนี้ไปเอาปิดหัวด้วย นะปิดหัวด้วยนะครับ ข้อที่1 integrate dx ส่วน2บวก 3x ครับ integrate dx ส่วนด้วย2บวก 3x ทำเลยครับ ทำเลยครับทำเลยครับ integrate dx นะส่วนด้วย2บวก 3x เริ่มทำได้เลย
อาจารย์มันต้องมีอะไรบางอย่างเป็นหนังสือสิ
สู้นะสู้นะ integrate dx ส่วนด้วย2บวก 3x วิธีทำทำไง จำได้ไหมสูตรแรกเลยอะที่เขียนบนกระดานเมื่อกี้ ลองดูนะครับ
เฮ้ยเขาออกเฮ้ยได้สองคน
สวัสดีค่ะเราชื่อปิติศรียันนะคะ พอดีว่าวันนี้เราก็จะมาexplain about this equation ก็คือจากสูตรนะคะก็จะเป็นintegral dx over 2บวก 3x ค่ะ แล้วก็คือเราก็มองจากมุมก็คือ bird eye view ก่อนไว้แล้วเราก็จะเห็นว่ามันเข้ากับสูตรนี้พอดี ก็คือ du over u equal ln u plus c ใช่ไหมแล้วก็คือขอพูดผสมกันนิดนึงนะว่าภาษาอังกฤษหรืออะไรว่าเราไม่ต้อง let u first เพราะว่าตัว u กับ u เนี่ยมันไม่เท่ากัน เราก็เลยจะเป็น let u เป็นตัว2 2 x บวก3 2บวก 3x เพราะว่ามันไม่เท่ากับ x ใช่ปะเพราะฉะนั้น diff u ก็คือ diff ตัวนี้เลยแหละ ไม่ต้องหาอะไรมากมาย ก็จะได้เป็น3แล้วก็จะเอามาเขียนเลยตึ๊ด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  dx เออ x ตัว diff ต้องเป็น dx ดีกว่าผู้ผิดก็คือนั่นแหละ
เราบอกเป็นตัวคณิตศาสตร์อะครับ
เออใช่ใช่โอเคก็คือถ้าตัวนี้เป็น u อย่างนี้ใช่ป่ะแล้วถ้าเป็น diff ก็จะแบบย้ายข้างอ่ะ ย้ายข้างแบบไหนวะแบบ dx เท่ากับ du ส่วน dx แบบประมาณนี้โอเค แล้วก็เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเขียนเข้ามาเป็นตัวนี้ค่ะ ก็คือตัวนี้ก็เปรียบเสมือน1ส่วน 1ส่วน2บวก 3x แล้วก็ diff กับ dx ก็คือ du ก็คือตัวนี้ ส่วน du ก็จะได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนconstant เราก็จะดึงค่า constant ออกมาหน้า integral ใช่ปะก็จะเป็นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้ก็จะเข้ากับ equation ตรงนี้
เวลาเราพูดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใช่ไหมครับ ให้พูดเป็นคณิตศาสตร์1 ส่วน 3 integrate
โอเคโอเค โอเค then we got a 1 over t ln 2 plus 3x plus c นี่คือ solution ของข้อแรกค่ะ
ทุกคนประจำที่นะครับ เตรียมรับโจทย์ข้อที่2นะครับ โจทย์ข้อที่2คืออะไร พร้อมนะครับ integrate e กำลัง2 s s snake งู
S
s e กำลัง2 s ds
D S เหรอ
ds ส่วนด้วย e กำลัง2 s แล้วก็บวก1ถูกต้องครับแล้วก็บวก1ตรง e เริ่มทำได้เลยนะครับ ลองดูนะครับ เปลี่ยนคนทำนะครับไม่เอาคนแรกทำนะครับคนที่เขียนปากกาต้องเป็นคนใหม่ที่ไม่ใช่คนที่เขียนข้อหนึ่งเปลี่ยนคนนะครับเปลี่ยนคน นะเปลี่ยนคนนะครับ เปลี่ยนคนทำนะครับเพื่อเราสามารถ guideline ได้นะครับ
ครับ
ไม่มุกครับแนะนำตัวครับ
ผมนายกิตตินภักดีมหาคุณครับ
เอาเลยครับเริ่มเลยอธิบาย
โจทย์ข้อนี้ก็แน่ตามเนี่ยครับ
เราบอกเป็นคณิตศาสตร์ครับ integrate ปกติ
Integrate e กำลัง 2 s ds ส่วน e กำลัง 2 s บวก1เรามาหา u ก่อน u ก็คือตัว e กำลัง 2 s บวก1ครับ ถ้าเรา diff ไปก็คือ diff ตัวนี้ แล้วก็ต้อง diff ไส้มันอีกทีก็คือตัวข้างบน
เราบอกเป็นภาษาคณิตศาสตร์ครับ ก็คือ e กำลัง 2s บอกแบบนั้นน่ะ ไม่บอกตัวนี้ตัวนู้นตัวนั้นไม่รู้เรื่อง
พอ e กำลัง 2 x s diff ก็คือต้อง diff ไส้อีกทีหนึ่งก็คือต้อง diff ตัวกำลังครับ มันก็คือ 2 คือ
กำลังคืออะไรอ่ะ
s คือ 2s มันก็คือได้ 2 เข้ามาคูณกัน ครับ เอา 2 กับ e กำลัง 2s มาคูณกัน แล้วก็ย้ายข้างไป พอเราได้ตัวนี้เสร็จ พอได้ du ส่วน 2 e กำลัง 2s แล้วก็มาใส่แทนกับตัว ds ข้างบนนี้ครับ แล้ว พอได้มาเป็นอย่างนี้เราก็ดึง 2 ออก ก็คือ1ส่วน2ดึงออกมาข้างนอก แล้วก็เห็นตัวที่ตัดกันได้ก็ตัดกัน แล้วมันก็จะ อยู่บรรทัดนี้ก็คือ1ส่วน2 integrate d e กำลัง 2s บวก1ส่วน e กำลัง 2s บวก1ก็เข้าสูตรนี้ครับ มันก็จะเท่ากับ1ส่วน 2
สูตรนี้คือสูตรอะไรอธิบายด้วยครับ
integrate du ส่วน u เท่ากับ ln u บวก c คำตอบก็คือ1ส่วน2 ln e กำลัง 2s บวก1บวก c ครับ
โอเคครับปรบมือนะครับ โอเคนะครับข้อที่3ของเรานะครับก็คือ integrate cot 3x คูณกับ cosec กำลัง4 3x dx นะครับอันนี้เป็นโจทย์ข้อที่3ของเราที่จะให้เราลองทำดูนะครับ สูตรที่ใช้จะใช้สูตรอะไรบ้างนะแต่เราลองดูนะครับว่าต้องใช้สูตรอะไรบ้าง